กำลังมาครับขบวนรถไฟฟ้า BTS สายสีลมครับ
Attention please.
กำลังเข้าออก ในชานชาลาที่
The next train is for Bang Na.
1 สถานีสะพานตากสินครับ
Passengers
ก็ ประกาศดีช่วงเย็น
queue up in the purple zone.
ครับผมไทยรถไฟฟ้า BTS ตามปกติครับ ก็ผู้สันหน้าในเรื่องนี้ครับ MTU B3 หมายเลข
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
1892ครับ ก็
Attention please. This train is for บางหว้า
ผมไทยไม่ทันครับก็ผู้สันทำวุ่นวายครับ ก็เกินอย่ายืนใกล้ชานชาลาเกิดอันตรายได้ครับ ไปแล้ว ออกจากสถานีสะพานตากสินครับ ไปแล้ว กำลังเข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ไปแล้ว ตอนนั้นขบวนรถไฟฟ้า BTS สายสีลมครับ ก็ใกล้ช่วงเย็นครับผมเพิ่งเริ่มงานมาครับ
กับรถขบวนนี้ กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
ก็ขบวน นี้ไป
Attention please. The next train is for National Stadium.
ทาง สนามกีฬาแห่งชาติครับ
Passengers please queue up in the green zone.
MTU B2 หมายเลข1952ครับ โอ้นี่ผู้โดยสาร
ผู้โดยสารโปรดทราบ
มาเยอะครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ตอนนี้ ช่วงวันอาทิตย์ครับตอนเย็น มีคน ต่างชาติด้วยครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ตัวนั้นดู ผู้โดยสารขึ้นเรียบร้อยครับ ไปแล้ว ออกจากสถานีสะพานตากสินครับ บิดไหมก็1852ครับ กำลังเข้าโค้งครับ
Attention please. The next train is for Bang Wa.
MTU 7A2 หมายเลข
Passengers please queue up in the purple zone.
1456ครับ โอ้มาม่าโอเคเว้ยครับ มาม่าเหมือนสิงคโปร์เลย
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
ก็ รถขบวนนี้ ไปทางบางหว้าครับ บางหว้าเส้น สีม่วงครับ โอ้รถออกแล้ว ผู้โดยสารเส้นนี้ไปแล้ว ก็เดี๋ยววันที่20ไปผมเดินทางกลับบ้านครับ ผมจะ ลงนั่งขบวนรถด่วนที่51อีกครั้ง ไปแค่ไปลงที่เซโร่ครับโอ้รถไฟฟ้าสายทองมาด้วยครับ ก็รถไฟฟ้าสายทองไปทาง คลองสานครับ ไปแล้วเข้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดคอยเว้นว่างระหว่าง เข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว Attention please.
MTU
The next train is for National Stadium.
A1 ครับหมายเลข
Passengers please queue up in the green zone.
111165ครับ โอ้ติดไฟโฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
MTU 7B2 ครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
คนนั้นนะผู้หญิงขับด้วย ตัวนักนั่งที่ขับคนเดียวครับ ไปแล้ว พี่ทัศน์ก็111166ครับ โอ้สวยงามเลยครับ ตอนนี้ใกล้ช่วงเย็นหน้าฝนจะตกครับ กำลังเข้าโค้ง ครับ
Attention please. The next train is for Bang Wa. Passengers please queue up in the purple zone.
MTU A1 ครับหมายเลข ดู มีโฆษณาอะไรมั่งครับโฆษณา ที่กีครับ นี่มือกัน
ผู้โดยสารโปรดทราบ
1102 ครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
โอ้ให้ มีติดโฆษณาใหม่ครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
ก็ ซีเนอร์เป็น โฆษณาแล้วครับ บูสันหน้าบูสันเยอะครับ ตัวนั้นนะผู้หญิงครับ ไปแล้ว ก็เดี๋ยวผม วันที่28อีกอาทิตย์หนึ่งครับ ผมเดินทางกลับบ้านนั่งขบวนรถด่วนที่51อีกครั้งครับมาลงพิษณุโลกครับ ก็ ทางพิษณุโลกไปลงบางนานั่งขบวนรถธรรมดาที่202ครับไปแล้วข้าม เข้าเลยข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็ ผมนั่งขบวนรถด่วน ที่51อีกครั้ง ก็ไปลง พิษณุโลก ไปบ้านเพื่อน พากำนั่งขบวนรถ ธรรมดาที่202ก็ลงบางนาก็ไปลงแสงนั่งขบวน รถเร็วที่112ครับไปแล้ว
พื้นที่สีเขียว
MTU
Attention please. The next train is for National Stadium.
A1 หมายเลข
Passengers please queue up in the green zone.
1129 ครับ โอ้โฆษณาสีเหลืองครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
นี่เจอพี่เบียร์เพื่อน พี่เบียร์เพื่อนเพื่อนผม ออกแล้ว สวยมากเลยสีเหลือง สีนี้ด้วยครับ
Train For Passengers, please queue up in the purple zone.
MTU A1 ครับ ก็รถขบวนนี้ไปทางบางขวาครับ โอ้โฆษณาใหม่ครับ เหมือนภาพยนตร์นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
1150 ครับ โอ้โฆษณาใหม่ครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
โอ้มีคนต่างชาติด้วยครับ โอ้ถูก โบกด้วยครับ ตากีเจอ ได้ด้วยครับ ไปแล้ว โอ้โฆษณาใหม่ครับ คือสองปัญญาไทยภาพยนตร์ กำลังเข้าในถ้ำแม่น้ำเจ้าพระยาครับโอ้รถสวยมากเลยครับ ไปแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบ
MTU
นักท่องเที่ยวแห่เข้าชมเจ้าหมูเด้งที่เกิดคลาสสิกน่ารัก
B3 ครับหมายเลข 1995ครับ
จังหวัดชลบุรี
โอ้โฆษณาใหม่ครับรถสีชมพูครับ
ความบริการ ประจำวันเพื่อให้นักท่องเที่ยวไม่ต้องเบียดกัน และไม่เกิดอันตรายกับตัวนักท่องเที่ยว
โอ้ผู้โดยสารไทยครับไทยบาท
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
เดี๋ยวขอใครขบวนนี้ขอจบ รีวิวแค่นี้ครับ
Attention please.
ไปเจอที่เบียร์ที่ ทรค
This train is for National Stadium.
ติดตามด้วยครับ เราขอปิดครับ
LINE MAN ทุกร้านอร่อยรวมร้านอร่อยเพื่อไทยด้วย
เดี๋ยวขอจบแค่นี้ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัยของท่าน
กดช่องสถานี BTS สะพานตากสินกับวุฒิศาสตร์
ขอความร่วมมือผู้สูงอายุ ที่มีสัมภาระขนาดใหญ่หรือรถเข็นให้ใช้ลิฟต์แทนการใช้บันไดเลื่อนขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลาก่อนสวัสดีครับ
Attention please.
ไปแล้ว
For your own safety, the elderly and passengers traveling with luggage or stroller are advised to use lift instead of escalator.
โอ้ฝน จะตกเลยครับ
Thank you for your cooperation.
เพราะอัตราเร่งขับสนุกได้ feel รถ EV